การเกิดขึ้นแห่งไตรทวาร ขึ้นอยู่กับการเกิดขึ้นแห่งอวิชชาของปฏิจจสมุปบาท ถูกแล้วถูกแล้วอานนท์ ตามที่สารีบุตรเมื่อตอบปัญหาในลักษณะนั้นเช่นนั้น ชื่อว่าได้ตอบโดยชอบ ดูก่อนอานนท์ สุขและทุกข์นั้นเรากล่าวว่า เป็นเพียงสิ่งที่อาศัยปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเกิดขึ้น หรือเรียกว่าปฏิจจสมุปปนธรรม สุขและทุกข์นั้นอาศัยปัจจัยอะไรเล่า สุขและทุกข์นั้นอาศัยปัจจัยคือผัสสะ ผู้กล่าวอย่างนี้แล ชื่อว่ากล่าวตรงตามที่เรากล่าว ไม่เป็นการกล่าวตู่เราด้วยคำไม่จริง แต่เป็นการกล่าวโดยถูกต้อง และสหธรรมิกบางคนที่กล่าวตาม ก็จะไม่พลอยกลายเป็นผู้ควรถูกติไปด้วย อานนท์ในบรรดาสมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมทั้งสี่พวกนั้น สมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใด ย่อมบัญญัติสุขและทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่ตนทำเอาด้วยตนเอง แม้สุขและทุกข์ที่พวกเขาบัญญัตินั้น ก็ยังต้องอาศัยผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดมีได้ สมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใด ย่อมบัญญัติสุขและทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่ผู้อื่นทำให้ แม้สุขและทุกข์ที่พวกเขาบัญญัตินั้น ก็ยังต้องอาศัยผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดมีได้ สมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใด ย่อมบัญญัติสุขและทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่ตนทำเอาด้วยตนเองด้วย ผู้อื่นทำให้ด้วย แม้สุขและทุกข์ที่พวกเขาบัญญัตินั้น ก็ยังต้องอาศัยผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดมีได้ ถึงแม้สมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใด ย่อมบัญญัติสุขและทุกข์ว่าไม่ใช่ทำเองหรือใครทำให้ก็เกิดขึ้นได้ก็ตาม แม้สุขและทุกข์ที่พวกเขาบัญญัตินั้น ก็ยังต้องอาศัยผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดมีได้อยู่นั่นเอง ดูก่อนอานนท์ในบรรดาสมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมทั้งสี่พวกนั้น สมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใด ย่อมบัญญัติสุขและทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่ตนทำเอาด้วยตนเอง สมณพราหมณ์พวกนั้นหนา เว้นผัสสะเสียแล้ว จะรู้สึกต่อสุขและทุกข์นั้นได้ดังนั้นหรือ นั่นไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้ ถึงแม้สมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใด ย่อมบัญญัติสุขและทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่ผู้อื่นทำให้ก็ตาม สมณพราหมณ์พวกนั้นหนา เว้นผัสสะเสียแล้วจะรู้สึกต่อสุขและทุกข์นั้นได้ดังนั้นหรือ นั่นไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้ ถึงแม้สมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใด ย่อมบัญญัติสุขและทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่ตนทำเอาด้วยตนเองด้วยผู้อื่นทำให้ด้วยก็ตาม สมณพราหมณ์พวกนั้นหนาเว้นผัสสะเสียแล้วจะรู้สึกต่อสุขและทุกข์นั้นได้ดังนั้นหรือ นั่นไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้ ถึงแม้สมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใด ย่อมบัญญัติสุขและทุกข์ว่าไม่ใช่ทำเองหรือใครทำให้เกิดขึ้นได้ก็ตาม สมณพราหมณ์พวกนั้นหนาเว้นผัสสะเสียแล้วจะรู้สึกต่อสุขและทุกข์นั้นได้ดังนั้นหรือ นั่นไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้ ดูก่อนอานนท์เมื่อกายก็ตามมีอยู่ สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมบังเกิดขึ้นเพราะกายสัญเจตนาเป็นเหตุ ดูก่อนอานนท์เมื่อวาจาก็ตามมีอยู่ สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมบังเกิดขึ้นเพราะวจีสัญเจตนาเป็นเหตุ ดูก่อนอานนท์เมื่อมโนก็ตามมีอยู่ สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมบังเกิดขึ้นเพราะมโนสัญเจตนาเป็นเหตุ ดูก่อนอานนท์เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยนั่นเทียว ธรรมชาติทางฝ่ายจิตย่อมปรุงแต่งให้เกิดกายสังขาร ซึ่งเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้นโดยตนเองบ้าง ดูก่อนอานนท์เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยนั่นเทียวธรรมชาติทางฝ่ายจิตย่อมปรุงแต่งให้เกิดกายสังขาร ซึ่งเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้นโดยอาศัยการกระตุ้นจากผู้อื่นบ้าง ดูก่อนอานนท์เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยนั่นเทียว ธรรมชาติทางฝ่ายจิตย่อมปรุงแต่งให้เกิดกายสังขาร ซึ่งเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้นโดยตนเองบ้าง ดูก่อนอานนท์เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยนั่นเทียวธรรมชาติทางฝ่ายจิตย่อมปรุงแต่งให้เกิดกายสังขาร ซึ่งเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้นโดยรู้สึกตัวอยู่บ้าง ดูก่อนอานนท์เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยนั่นเทียว ธรรมชาติทางฝ่ายจิตย่อมปรุงแต่งให้เกิดกายสังขาร ซึ่งเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้นโดยตนเองบ้าง ดูก่อนอานนท์เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยนั่นเทียวธรรมชาติทางฝ่ายจิตย่อมปรุงแต่งให้เกิดกายสังขาร ซึ่งเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้นโดยไม่รู้สึกตัวอยู่บ้าง ดูก่อนอานนท์เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยนั่นเทียว ธรรมชาติทางฝ่ายจิตย่อมปรุงแต่งให้เกิดวจีสังขาร ซึ่งเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้นโดยตนเองบ้าง ดูก่อนอานนท์เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยนั่นเทียว ธรรมชาติทางฝ่ายจิตย่อมปรุงแต่งให้เกิดวจีสังขาร ซึ่งเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้นโดยอาศัยการกระตุ้นจากผู้อื่นบ้าง ดูก่อนอานนท์เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยนั่นเทียว ธรรมชาติทางฝ่ายจิตย่อมปรุงแต่งให้เกิดวจีสังขาร ซึ่งเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้นโดยรู้สึกตัวอยู่บ้าง ดูก่อนอานนท์เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยนั่นเทียว ธรรมชาติทางฝ่ายจิตย่อมปรุงแต่งให้เกิดวจีสังขาร ซึ่งเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้นโดยไม่รู้สึกตัวอยู่บ้าง ดูก่อนอานนท์เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยนั่นเทียวธรรมชาติทางฝ่ายจิตย่อมปรุงแต่งให้เกิดมโนสังขาร ซึ่งเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้นโดยตนเองบ้าง ดูก่อนอานนท์เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยนั่นเทียวธรรมชาติทางฝ่ายจิตย่อมปรุงแต่งให้เกิดมโนสังขาร ซึ่งเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้นโดยอาศัยการกระตุ้นจากผู้อื่นบ้าง ดูก่อนอานนท์เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยนั่นเทียวธรรมชาติทางฝ่ายจิตย่อมปรุงแต่งให้เกิดมโนสังขาร ซึ่งเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้นโดยรู้สึกตัวอยู่บ้าง ดูก่อนอานนท์เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยนั่นเทียวธรรมชาติทางฝ่ายจิตย่อมปรุงแต่งให้เกิดมโนสังขาร ซึ่งเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้นโดยไม่รู้สึกตัวอยู่บ้าง ดูก่อนอานนท์ อวิชชาเป็นตัวการที่แทรกแซงแล้วในธรรมทั้งหลายเหล่านั้น ดูก่อนอานนท์เพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว กายนั้นย่อมไม่มีเพื่อความเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้น ดูก่อนอานนท์เพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว วาจานั้นย่อมไม่มีเพื่อความเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้น ดูก่อนอานนท์เพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว มโนนั้นย่อมไม่มีเพื่อความเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้น ดูก่อนอานนท์เพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว สัญเจตนาในฐานะที่เป็นเขต คือที่เกิดที่งอกแห่งสุขและทุกข์ในภายในก็ดี ในฐานะที่เป็นวัตถุ คือที่ตั้งที่อาศัยแห่งสุขและทุกข์ในภายในก็ดี ในฐานะที่เป็นอายตนะ คือปัจจัยโดยตรงแห่งสุขและทุกข์ในภายในก็ดี ในฐานะที่เป็นอธิกรณะ คือเครื่องมือกระทำให้เกิดสุขและทุกข์ในภายในก็ดี ย่อมไม่มีเพื่อความเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้น ดังนี้แล